สวัสดีครับ ไม่อยู่บ้านอีกแล้ว วันนี้เราก็มาเที่ยวชะอำอีกแล้วนะ คือเมื่อกี้เราไปนี่มาร้านข้าวแกงสองร้อยปีมาก็เป็นกับข้าวอย่างละสิบบาท คือถ้าใส่ถ้วยก็เป็นสิบห้าแต่ถ้าใส่ ราคาก็เป็นอย่างละสิบ นี่ อันนี้ที่พักไม่ใช่เราไม่ได้พักที่นี่ แต่เราพักตรงนู้นนี่สีเขียวๆตรงเนี้ยเออเราพักตรงนี้ แล้วก็คือเดินลงมาก็จะเป็นวิวแบบนี้เลย เออ อย่างพวกเนี้ยก็เป็นบังกะโลเหมือนให้เขาเช่าเขาให้เช่าเหมือนเจ้าของปล่อยให้เช่าอะไรเงี้ยมันให้ทางโรงแรมดูแลอะเนาะเนี่ย เนี่ยบังกะโลอย่างเงี้ยเนี่ย เนี่ยก็คงแบบอันเนี้ยน่าจะหมื่นสองมั้งหมื่นสองหมื่นหนึ่งอะไรประมาณเนี้ย หมื่นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วก็คือเดินลงมาแต่ของเราอ่ะ พักอันนั้นอ่ะ หลังนั้นเราได้ของ Agoda มา ในราคาพันเดียวทุกคน จริงๆอย่างถูก แต่ว่าสภาพก็ตามนั้นนะ นี่ก็จะเป็นหาดส่วนตัวเลย ไม่มีคนเลยเงียบสงัด อืม ก็เป็นนี้โซนนั่งเล่นกินข้าว แล้วก็ห้องครัว นี่ ก็มีนี่พวกนี้ให้ เตรียมไว้ให้ช้อนส้อมอะไรอย่างนี้เตาแก๊สใช้ได้ นี่แล้วก็ ห้องนอนที่หนึ่งนี่เตียงคู่ นี้ มันมีห้องน้ำ ส่วนอันนี้ห้องนอนอีกห้องนอนหนึ่งห้องนอนใหญ่ อันนี้มีห้องน้ำในตัว นี่ก็ประมาณนี้บังกะโล ห้องทำน้ำอุ่นอ่า แล้วก็อีกห้องหนึ่ง นี่ ถ้าก็หกคน แล้วก็ทีนี้ห้องน้ำรวมข้างนอก นี่ก็ประมาณนี้ ส่วนอันนี้หลังบ้าน ฟาร์ม ใช่